How to ผัดกระเพราเนื้อไข่ดาวเค็ม เน้นนะครับ ไข่ดาวเค็มอย่างไรให้อร่อย โดยเชฟพี่กิ๊กครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือ master ของกะเพราหนึ่งคนในประเทศไทยนะครับวันนี้ให้พี่กิ๊กมาสอนพวกเราผัดกะเพราดีกว่า
แน่นอนครับวันนี้จะมาสอนทำผัดกะเพราเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วผัดกะเพรามันมีหลายแบบมากเลยแต่ว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคอีกหนึ่งวิธีในการทำที่พิเศษคือเราเลือกวัตถุดิบแต่ละพื้นที่มา
ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วของไทยบ้านเราอ่ะยิ่งโดยเฉพาะหมวดแบบ
เกษตร
เกษตรกรรมอ่ะมันเป็นของที่เจ๋งมากๆ
อ่าฮะ ถูก
เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมว่าคนที่เล่าอ่ะยังน้อยอยู่หมายความว่าเรายังไม่รู้ว่าของสิ่งนี้มันดียังไงเมื่อถ้าเกิดทำ story ให้ดีมากพอแล้วคนได้ชิมเปรียบเทียบอ่ะมันจะรู้
เริ่มจุดเริ่มต้นมาแล้วนะครับ นี่คือ GI นะครับเป็นสัญลักษณ์จะบอกว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ คุณลองดูได้เลยนะ จากนี้ไปหาสินค้าที่มีตราของ GI ก็จะมีเรื่องราวดีๆเหมือนที่เราเจอ เพราะ GI คือสินค้าที่มาจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจง มีความเชื่อมโยงกับแหล่งภูมิศาสตร์นะฮะภูมิปัญญาท้องถิ่น มีเรื่องราวที่คุณบอกเลยนะครับ มีประวัติความเป็นมา ซึ่งส่งผลให้สินค้ามีอัตลักษณ์เฉพาะตัวจนเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะครับ ให้ดูตาสัญลักษณ์ GI ก่อนนี่ ตาสัญลักษณ์ GI ไทย สัญลักษณ์ที่บ่งว่าที่มาของสินค้าผ่านการควบคุมตรวจสอบคุณภาพสินค้า เป็นการการันตีคุณภาพสินค้าด้วย วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ครัวของเลิศทิพย์จะดูเปลี่ยนไปเพราะตอนนี้เราอยู่อีกที่หนึ่งนะพี่เนาะ
อันนี้คือสาขาอะไรครับพี่
จะเป็นสีเขียวเลิศที่สีเขียวเป็นเลิศที่สตรีทอาหารกินง่ายขึ้นเป็นจานเดียวแล้วก็เป็นอาหารที่มี sharing ที่เป็นจานเล็กๆด้วยตอนแรกเดี๋ยวเราจะทำการทอดไข่ก่อนเนาะไข่เค็มไชยาดังอยู่แล้วแต่ทอดยังไงให้พิเศษวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทอดกันแบบว่าน่ากินน่ากินนิดนึง
ซึ่งไข่เค็มที่เราใช้นะครับคือไข่เค็มชายา มีลักษณะเป็นไข่ฟองใหญ่ ไข่แดงร่วนเป็นทราย มีความมัน ไข่ขาวนุ่ม รสชาติไม่เค็มจัด กลิ่นหอม ไม่เหม็นคาว
เวลาหมักเกลือเนี่ยข้างในมันเค็มขึ้นเยอะไหมครับ
จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับเวลาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับตอนนี้เราจะลงไข่ขาวก่อนเนาะ
วิธีการลงคือค่อยๆค่อยๆหย่อนลงไปนะแล้วเป็น
หย่อนลงไปแล้วก็ตะล่อมรอบๆเป็นวงเนาะไข่จะได้สวยเห็นไหมฮะมันจะฟูสวย
หนึ่งเทคนิคที่เห็นเลยก็คือการใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะกว่าที่บ้านเราบ้านเราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะขนาดนี้แต่พอเป็นร้านเนี่ยเขาจะใส่น้ำมันเยอะนิดนึงแล้วมีการตะล่อมแบบหมุนๆสร้างเป็นแบบวงทำให้ไข่มันไม่ติดตอนนี้แบ่งมาแล้วครับไข่แดง มาแล้ว2ฟองแล้วก็วางปั้งลงไป
เวลาเจียวมันต้องแบบ balance ตัวเองนะ <laughs> เดี๋ยวไข่มันร่วง
พอลงไข่แดงแล้วก็ยังมีการหมุนอยู่เล็กน้อยแต่ไม่แรงมากเพื่อไม่ให้ไข่ออกใช่ไหม
ครับให้ไข่มันติดกันไข่ดาวเรียบร้อยแล้วไข่เค็มดาวเนี่ยเราพักไว้ก่อนจะทำการผัดกะเพราเนื้อโคขุนโพนยางคำต่อเลยนะครับ
อย่างที่พี่กิ๊กบอกครับ เราใช้เนื้อโคขุนโพนยางคำมีลักษณะเนื้อเป็นสีแดงสดใส มีไขมันแทรกในเนื้อ เนื้อนุ่มไม่มีกลิ่นสาบและรสชาติดี
อันดับแรกนะครับวอร์มกระทะก่อน
ตอนนี้เคลือบกระทะด้วยน้ำมันร้อนเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันร้อนออกไปพักครับ แล้วใส่น้ำมัน
เย็นเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
เย็นลงไปเพราะอะไรครับถึงใส่น้ำมันเย็น
อันนี้ปรับอุณหภูมิของกระทะเวลาผ่านมันจะ balance กัน
คำว่าน้ำมันเย็นคือน้ำมันอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำมันที่ต้องแช่
ใช่น้ำมันปกติแล้วก็พริกขี้หนูแล้วใส่กระเทียมนี่ศรีสะเกษนะครับลงไป
กระเทียมศรีสะเกษนั้นปลูกในดินจอมปลวกดินภูเขาไฟเก่าจึงทำให้เปลือกนอกสีขาวแกมม่วงเปลือกบางหัวแน่นมีกลิ่นฉุนรสชาติเผ็ดร้อนสามารถเก็บรักษาได้นานโดยหัวไม่ฝ่อจึงทำให้เป็นเอกลักษณ์ของกระเทียมศรีสะเกษ
พี่กิ๊กลงกระเทียมพริกไม่นานพี่กิ๊กก็ลงเนื้อเลยเนาะใช่ไหม
จริงๆแล้วไฟแรงอยู่แล้วเราให้มันมีความหอมเล็กน้อย
โอ้แต่นี่กลิ่นกระเทียมมันค่อนข้างจะแบบโอ้โหเข้มข้นมากเลยอ่ะ
กะเพรามันมีหลายแบบวันนี้เราผัดเป็นแบบสไตล์กะเพราแห้งเนาะคั่วให้หอมก่อนนิดนึงจริงๆไอ้เครื่องปรุงเนี่ยแล้วแต่บ้านเลยคนใส่น้ำปลาใส่ซอสใส่พริกต่างๆลงไปก็ได้หรือจะใส่วันนี้เราใส่พริกไทยดำนี่จากจันทร์ด้วย
พริกไทยจันทร์ซึ่งปลูกในดินร่วนปนทรายบนภูเขาหรือเนินเขาและที่ราบสลับภูเขาจึงทำให้เมล็ดพริกไทยใหญ่รสชาติเผ็ดร้อนมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์
พี่กิ๊กถามมาสิทำไมปกติเขาใส่พริกเขาก็ใส่ตัวเดียวทำไมเราต้องใส่พริกหลายๆตัว
หลายๆตัวความเผ็ดเขามันจะมีความเผ็ดที่แตกต่างออกไปนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะจ๊ะพี่กิ๊กเต้าเจี้ยวเหรอ
ครับก็จริงๆแล้วซอสปรุงก็จะมีแล้วแต่สูตรของบ้านเลย
เขาเรียกอันนี้เขาเรียกซอสปรุงสำเร็จของพี่กิ๊กแล้วกันเขาปรุงรสเองแต่จริงๆก็มีไม่กี่อย่างแหละน้ำปลาซีอิ๊วฝาเขียวแล้วแต่คนชอบ
แต่ balance รสชาติให้ได้
และสุดท้ายใส่ใบกะเพราลงไป
ใบกะเพราจากซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่มี
กะเพราเราใช้เป็นกะเพราแดงกะเพราเขียวนะครับผสมกัน
น้ำใส่ตอนจบครับใส่นิดเดียวน้ำอันนั้นเราใช้น้ำเปล่าหรือเป็นสต๊อกครับ
จริงๆไปสต๊อกน้ำเปล่าได้หมดถ้าบ้านก็เป็นน้ำเปล่าก็ได้เพราะเราจริงๆไม่อยากได้รสชาติเข้มข้นหรือความเค็มแล้วเพราะว่าตัวซอสมันมีความเค็มอยู่แล้วตอนนี้เรามาตักข้าวพร้อมเสิร์ฟแล้ว
ส่วนข้าวที่เราใช้ในวันนี้คือข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟบุรีรัมย์ซึ่งปลูกในดินภูเขาไฟเป็นข้าวที่มีความเหนียวนุ่มไม่แฉะไม่แข็งกระด้างมีกลิ่นหอมมีธาตุฟอสฟอรัสและแคลเซียมสูงกว่าข้าวหอมมะลิที่ปลูกในพื้นที่อื่นๆนะจ๊ะ
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
พวกคุณ
เหมือนตามีหนวดมีอะไรอย่างนี้เลย
ไปก่อนเลยพวกคุณไปก่อนเลยลุยก่อนกินไข่เลยเจาะไข่แดงเลยพี่นัทเอาเลย นี่แหละ
โอ้จะมีความหนืดกว่าปกติด้วยนะ
นี่ไงไข่เค็มชายาหนึ่งดื่มหน่อย
สิ่งที่เป็นตัวโดดเด่นในจานนี้เลยคือกลิ่นวอกกลิ่นพริกไทยกลิ่นกะเพรากลิ่นเครื่องเทศกลิ่นไหม้ของขอบไข่ขาวแต่เข้มข้นนะกินแล้วแบบอยากกินเรื่อยๆอ่ะมันไม่ใช่กะเพราที่คุณอยากกินที่บ้านคือไม่ใช่กะเพราแบบคลีนๆจัดจ้านสะใจ
ดุเดือดดุเดือด
ซึ่งจะบอกว่าทั้งหมดที่เมื่อกี้พี่เอสอ่านคุณสมบัติมาจะบอกว่านี่คุณสามารถไปอุดหนุนนะครับเกษตรกรและผู้ประกอบการนะครับ GI ไทยนะครับโดยสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปและแหล่งผลิตสินค้าโดยตรงนะครับปัจจุบันมีสินค้ามากกว่า200รายการแล้วนะคุณที่มีตรา GI อ่ะแล้วถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมคุณไปดูที่เว็บไซต์ได้นะครับกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับหรือโทร1368แล้วยิ่งสำหรับคนที่รักอาหารไทยหรือเอาวัตถุดิบไทยไปทำอาหารทั่วโลกเลยคุณลองดูนะมันจะทำให้อาหารคุณสนุกขึ้นแล้วพี่กิ๊กว่ามันต่างกันไหม
ต่างครับจริงๆแล้วดินหรือว่าอากาศของแต่ละพื้นที่ส่งผลให้ผลผลิตเกษตรกรรมมันมีรสชาติที่ต่างกันเลยข้าวปลูกคนละที่ก็มีรสชาติต่างกันดังนั้นก็อยากให้สนับสนุนเกษตรกรไทยเนาะในแต่ละท้องที่ให้ผลิตผลดีๆออกมาแล้วก็ให้คนได้ใช้กัน
อย่างหนึ่งก็อยากจะฝากร้านอาหารด้วยที่ใช้ของดีๆแบบนี้ช่วยพิมพ์ลงไปในเมนูหน่อยครับว่าคุณเลือกอะไรมาบ้างคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางทีเราทานแล้วอร่อยบางคนที่อาจจะไม่ได้แบบ
คนจะได้รู้
สนใจหรือยังความรู้เหล่านี้มันยังไม่ได้เป็นองค์รวมที่ใหญ่มาก
ครับ
พอคนกินเสร็จเฮ้ยมันอย่างนี้ดีเหรอเราลองซื้อมาใช้บ้าง
แล้วใช้ก็อร่อย
อาจจะแตกต่างแล้วก็ได้แบบเรียนรู้ไปด้วยกัน
ถูกต้องครับ
ส่วนคนที่ทำอาหารบ่อยๆอยู่ที่บ้านแบบทำทุกวันรู้สึกเบื่อก็ลองสั่งอันนี้ดูจะได้รู้สึกว่าแตกต่างไหมกับสิ่งที่เราทานอยู่ทุกวันเผื่อว่าจะได้เวใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมคนที่บ้านก็ได้กินอาหารใหม่ๆด้วย
แต่ที่ที่บ้านไม่มีแน่นอนก็คือพี่กิ๊ก
ครับผมต้องมากิน
ซึ่ง
ถ้าอยาก
ที่ร้าน
ถ้าอยากเจอพี่กิ๊กเชิญซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ร้านใหม่นี่พี่ใช่ไหม
เจอมาที่ร้าน ใหม่ล่าสุดเลยครับอันนี้เพิ่งเปิดไม่ถึงเดือนเลยนะครับที่ฟินิกซ์พันทิพย์เก่าประตูน้ำมาเจอกันได้ที่นี่
ครับ อ๋อ
อยู่ชั้น 2 ป่ะพี่
อยู่ ใจกลางเมืองเลยชั้น M
อร่อย
ตรงสะพานลอยเลย
อ้าวเรียบร้อยวันนี้ขอบคุณทาง GI ด้วยนะครับขอบคุณพี่กิ๊กด้วยนะครับ
ขอบคุณคร
ไปลัองดูนะรับรองว่าการทำอาหารคุณจะสนุกขึ้นแน่นอน
บขอบคุณครับ
จริง
อีกอย่างหนึ่งที่เสือร้องไห้อยากทำคือเราอยากไปแบบเกษตรกรกลุ่มนั้นที่ทำไข่แดงอยากไปเห็นการแบบหมักอยากไปเห็นการแบบเนี่ยเลี้ยงโคขุน
สนุกนะ
การปลูกกระเทียมเนี่ยอยากรู้วันที่เขาเอาขึ้นมาเก็บผลผลิตเขาเลือกของยังไงแต่ละคนในชุมชนทำอะไรกันบ้าง
ผมเคยไปลงพื้นที่แบบนี้
ยังไงฮะ
ไปเป็นสวนมะม่วงอ่ะแล้วก็เจอเจ้าของสวนเขาออกมาเขายิงปืนมานะดีว่าผมหลบได้
อุ้ยทำไมอ่ะ
ก็ผมไปขโมยของเขาไงเต็มหลังกระบะเลยแล้วผมก็ขับออกมาอย่างดี
อะไรวะ
ขอบคุณพี่กิ๊กครับพี่
ขอบคุณครับ
ขี้ซัว